สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมช่างแพ็คเอาวันนี้เจองานช้างครับ สแลกล็อกแหนบขาดครับผมทำการเปลี่ยนสแลก รถหนัก ยังเอาเข้าไม่ได้เลยครับ ช่างไม่ได้เก่งนะครับ แต่พอทำได้ครับผม มาดูใกล้ๆกันครับ ทำการเปลี่ยนใหม่ จะทำการจัดทรงแหนบครับ หนักชิบเป่ง ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมวิ่ง เสือ เรียบร้อยครับ สตาร์ทเครื่องเอาลมไปเทเลย อ้าว พร้อมไปเทอ้อยแล้วครับ ไปแล้ว เอาอ้อยไปเทแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เล่นเอาซะหมดแรงเลย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวช่างแพ็กจะอัปเดตให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ see you ครับ